สวัสดีครับ ณ วันนี้นะครับ Toyota Camry ได้เปิดตัว Model Change 2025 ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งในฝั่งของอเมริกาและในฝั่งของจีนนะครับ เรามาดูรูปร่างรูปทรงรูปลักษณ์เจ้า Toyota Camry 2025 ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่า มันมีหน้าตาแตกต่างกันอย่างไร และที่สำคัญที่สุดฝั่งของ Model Change ของจีน น่าจะมีโอกาสที่ไทยเราจะได้ยนโฉมเช่นเดียวกับทางฝั่งของจีนนะครับ ติดตามชมกันเลยละกันครับ เรามาดูรูปลักษณ์ของทางอเมริกาก่อนนะครับผมที่เปิดตัวไปในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับผมดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ด้านหน้าครับเป็น กระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับ เป็นตะข่ายใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ประกอบกับด้วยไฟหน้าที่ Toyota เรียกว่า Hammerhead นะครับผมนะก็เป็นเหมือนค้อนนะครับ แล้วก็ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆตัว Prius ที่ทาง Toyota ได้นำมายนโฉมในงาน Motorshow ช่วงเดือนมีนา 2566 นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ออกมาสวยเลยทีเดียวนะครับผมนะ หน้าตาทรงสปอร์ตน่าจะเอาใจวัยรุ่นไทยได้ดีทีเดียว ถ้า โฉมนี้มาในเมืองไทยนะครับผมต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ มาดูทางด้านหลังกันบ้าง ผมรู้สึกว่าทรงเสา C นี่จะ ออกแนวเอนไปทางด้านหลังแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับผมไฟท้ายนี่ดูแวบแรกเลยเนี่ยผมว่าเหมือน Honda Accord นะก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับผมแวบแรกอีกเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าที่สะดุดตาที่สุดคือหน้าจอนะครับผมหน้าจอกว้างขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมดูดีมีสไตล์เลยทีเดียว แต่ที่เหลือจะดูแบบทรงแบบเป็นเรโทรไม่ทราบว่าจะเลียนแบบ Honda Accord หรืออย่างไรนะครับผมนะ ก็พวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกันนะครับ เบาะนี้คือยังเป็นตัวต้นแบบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่ก็ผมก็เอามาจากทาง เว็บไซต์ Toyota US นะครับ มาดูในส่วนของช่องแอร์ครับผมนะ ช่องแอร์แน่นอนว่า Toyota Camry น่าจะทำมาแบบ เป็นแอร์อิสระ 2 ฝั่งอยู่แล้วนะครับผมนะจะดู เจ้าหน้าจอตรงนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะถูกใจเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ นะ แล้วก็มาดูทางฝั่งของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนี่เป็น multifunction อยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามัน ทึนทึกยังไงแปลกๆพี่กลผมไม่แน่ใจนะครับผมนะสู้ Toyota รุ่นปัจจุบันโฉม ACV 70 ไม่ได้นะครับในส่วนตัวของผมนะ เรื่องเกียร์ก็เหมือนกันนะครับผมนะทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเรโทรนะครับนี่ผมเห็นว่ามี wireless charger ด้วยนะครับ ที่ใส่แก้วน้ำก็มี 2 แก้วเหมือนเดิมนะครับผมนะ auto brake hold brake hold ก็มาปกตินะครับ นี่คือรูป Toyota Camry ที่เป็น 2 กระจังทั้งรูปด้านซ้ายจะเป็นกระจังที่แบบดูดีหรูหรามีสไตล์พอสมควรนะครับ รูป 2 ก็จะเป็นฝากระจังใหญ่ที่เป็นตาข่ายนะครับผมล้อแม็ก มาในรุ่น Model Change 2025 แบบนี้นะครับผมคิดว่าแม็กก็ค่อนข้างที่จะเอาใจวัยรุ่นสวยถูกใจวัยรุ่นทีเดียวนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเองผมยังคิดว่า Toyota น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับนะ แต่ พอเปลี่ยนโฉมมาทาง อเมริกากระจังหน้าเรียบหรูตัวนี้ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับผมอยากให้เข้าไทยด้วยแต่ ไม่น่านะครับผมเพราะว่าตามที่ดูมาอเมริกา จะไม่เหมือนของไทยเลยนะครับผมจะเป็นของทางฝั่งจีนซะมากกว่า เนี่ยครับดูไฟท้าย มันเหมือนเอาไฟท้าย Honda Accord Gen 10 มาบีบให้เล็กลงทุกคนนะครับมันเป็นรูปแบบเป็นตัว U ขวางๆนะครับทุกคนครับ และนี่คือภายในของตัวท็อปนะครับผมนะก็ใส่เป็นเบาะสีแดงพอใส่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าพอใส่เป็นเบาะสีแดงแล้วตัดกับสีดำ ในตัวรถในตัวภายในรถเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ หรูหราดูดีมีสไตล์และมีสปอร์ตมีความเป็นสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับทุกคน ลองดูแล้วก็เห็นว่า น่าจะมีซันรูฟนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น panoramic glass roof หรือเปล่านะครับผมนะ และนี่ครับ ถ้าเป็นสี base นะครับผมทุกคน ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับแต่รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นสไตล์แบบเรโทรรถรุ่นเก่าๆอยู่ดีนะครับผมนะ เนี่ยครับเป็นรูปที่ Toyota Camry เปิดตัวมา วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับผมนะ Hammerhead นี่ รู้สึกว่าจะเป็นลายหลักของรถในหลายๆรุ่นเลยทีเดียวตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเอาเครื่องเบนซินล้วนเข้ามาในไทยหรือเปล่านะครับผมนะแต่ที่แน่ๆ HEV นี่มาแน่นอนนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วแฟนๆชาวไทย Camry ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับลุ้นเยอะหน่อยนะครับว่า จะมีเครื่อง 2.5 เบนซินมา ให้ยนต์โฉมที่ไทยไหมครับทุกคนคือ ก็ได้รับข้อมูลมาว่า Toyota ก็ใช้เครื่องตัวเดิมนะครับผม 2.5 นะครับเครื่อง A25 เหมือนเดิมนะครับทุกคน ทางนี้มาดูในฝั่งของจีนบ้างครับผมของจีนนี่ก็หน้าตาจะเป็น Hammerhead เหมือนกันแต่ เหมือนกับว่ากระจังหน้าจะดูแคบ กว่าตัวอเมริกาสักนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูสังเกตดูว่า กระจังหน้าจะเป็นตะข่ายและทรงรถเหมือนกับ จะทำให้หน้าแคบลงอันนี้ผมไม่แน่ใจในกันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับทุกคนอันนี้คือ รูป ของทางฝั่งจีนอีกรูปหนึ่งนะครับ ดูไปดูมาครับคล้ายเหมือนกับว่า Toyota รุ่นก่อนหน้านี้ครับ ACV 40 หรือ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ Gen 7 หรือเปล่า นะครับเหมือนคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะถ้าไม่มีเจ้ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Hammerhead นะครับเนี่ยครับในฝั่งของจีนก็เหมือนกัน ไฟท้ายเหมือนกันครับผมไฟท้ายทำไมทำให้มันเป็นรูปตัว U ขวางอย่างนั้นนะครับ นี่คือ รูปของ Toyota Camry ของจีนซึ่งมีแนวโน้มที่สุดแล้วนะครับที่จะ เอาเข้ามาในไทยครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นรูปร่างเหมือนกันนะครับผมรูปร่างเหมือน ภายในเป็นรูปร่างเหมือนของอเมริกาเลยทุกคนเนี่ยผมก็เอามาจากเว็บไซต์อเมริกาแล้วก็เอามาจากที่ สื่อมวลชนในไทยด้วยนะครับผมนะพี่จิมมี่นะครับเฮดไลแม็กก็ ผมก็เอารูปตรงนี้มาด้วยนะครับ ดูช่องแอร์ดูพวงมาลัยต่างๆแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปครับ ถ้ามัน ดำแล้วเป็นเบาะดำเนี่ยผมคิดว่า มันจะกลืนๆกันและดูออกแนวเรโทรเรโทรหน่อยนะครับผมถ้าใครชอบก็ชอบไปเลยแหละเพราะว่า ดูแบบเฮ้ยเป็นรถแบบรุ่น เก่าๆสักนิดนึงนะครับผมออกจากเรโทรได้เจ๋งจริงๆนะครับทุกคน นะครับอันนี้คือโอ้เห็นชัดเลยตรงนี้นะครับเป็น ไฟที่เป็น U ตัวขวางนะครับมองคล้ายๆเหมือน Volvo เหมือนกันนั่นเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ แต่ถ้ามองในมุมนี้ครับจะเหมือน Accord มากกว่าเนาะเหมือน Accord Gen 10 มากกว่าทุกคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Panoramic Glass Roof หรือเป็น Sunroof นี้ยังไม่มีรายงานมานะครับก็ต้อง ลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยตรงนี้คือ พนักแขนที่เท้าแขนลงมานะครับผมมันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมธรรมดาผมไม่ชอบเลยอ่ะ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ Toyota Thailand ก็ยังไม่มีการเปิดเผยหรือเปิดตัวว่าจะนำรถสไตล์ไหนเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะถูกใจแฟนๆ Camry ที่รอกันหรือเปล่านะครับผมนะส่วนตัวแล้วผมก็ซื้อ ACV 70 ไปแล้วแหละนะครับผมนะก็ขอให้ ถูกใจ แฟน Camry หลายๆคนที่สมใจ กับการรอละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ